ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้นะฮะมีโอกาสนะครับได้ผ่านอู่บัสนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะพามาชมรถบัสนะอีกหนึ่งคันนะครับที่ ช่างพงนะครับบอกว่าเสร็จแล้วนะครับวันนี้วันนี้ผมก็เลย <laughs> ถือโอกาสนะครับ มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ดูความคืบหน้านะครับว่า มันจะสวยขนาดไหนแต่เขาเข้าไปหาที่ผมที่ร้านเนี่ยผมเขาเอารูปให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับอีกคันนึงนะโอ้โหยางสวยครับคันนี้นะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับนี่ฮะคันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะพร้อมวิ่งแล้วนะฮะ แต่อีกคันนึงก็เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะครับมีสามคันนะครับใครที่ติดตามตั้งแต่ทีแรกนะครับที่ผมไปรีวิวตั้งแต่เป็นซากรถนะครับจนถึง นะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็มาไกลเหมือนกันกันนะครับน่าจะ เกือบปีแล้วครับผมแต่รถสามคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะคันหนึ่งเห็นไหมครับท้ายส้มนะครับผมรีวิวไปแล้วคันนี้นะฮะ ตอนเสร็จใหม่ๆนะครับ ไปชมคันอีกคันหนึ่งครับที่กำลังทำนะครับ กันชนท้ายมันคือบ่ <laughs> ทำไมไม่เท่ากันกันชนท้าย นะฮะ นะคันหนึ่งครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้สูงนะครับสูง สูงมากอ้วนๆนะครับ นะฮะกว้างๆอ้วนๆเลยนะฮะคันนี้ ส้มขาวครับ นี่ฮะ เสร็จสมบูรณ์แบบครับตัวนี้อ๋อยัง รอพ่น รอพ่น นะฮะกระทะนะครับขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะ กระทะยัง ขัดเงาสวยเลยครับ แต่ยังไม่ได้พ่นสีนะครับตัวนี้ นี่ฮะคันแรกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้คันที่สองกำลังขึ้นนะฮะ นี่ฮะ กระจกก็ใส่แล้วครับ นะฮะกระจกข้างหนึ่งจะสูงข้างหนึ่งจะต่ำหน่อยอันนี้ เนี่ยมีหลาย ท่านนะครับ ทักมาหาผม <laughs> อยากซื้อแบบนี้นะครับโอ้โห ราคาไม่ใช่ ถูกๆนะครับเนี่ย ขนาดซื้อสามคันก็เกือบล้านแล้วครับ นะฮะ สวยครับ แต่ตัวนี้ไม่มีลวดลายเท่าไหร่อันนี้ นะฮะเป็นเรียบๆนะครับ เนี่ยมีแค่แต่งแค่มี อินซี่ครับแล้วก็ จรวดครับที่แต่งนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ชุบโครเมียมนะครับ มันมาแบบนี้เลย นะฮะตัดกันนิดหน่อยครับ โอ้โห ขนาดภาษียังดูครับป้าย กรมทางบกเห็นไหมฮะ สามหนึ่งธันวาสามสี่ โหขนาดป้ายนี้ยังหายากเลยนะครับหาดูยากเลยนะ ฮะ ป้ายนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย นะป้าย <laughs> สวัสดีครับ เนี่ย เนี่ยป้าย เขาเรียกป้ายอ่าพรบนะครับพรบขนส่ง กรมการขนส่งทางบกนะฮะ มา สวัสดีครับสังพงษ์ ได้ไหม เอาขึ้นคันนี้แล้วบ่ ว่าสิเฮ็ดเป็นกงเลยบ่น่ะ อันนั้นมันคือสิเป็นกงบ่ คือเฮ็ดเอาเหล็กลวดมาใส่ บ่ เออ แบบกระจก บ่นึกว่าสิใส่แบบนี้เฮ็ดคือแน่น เขาสู้กันเลย
นี่เสียลงมาอย่างเดียวกัน
ยังเหลืออยู่นะฮะโอโลเอาเอามาจะใส่นอน
คันนี้บ่ครับ เพิ่น ไปซื้ออยู่หนองแปน แต่ไปอ่า ซื้ออยู่หนองแปนแต่รถพวกนี้มันมาแต่อุบลมั้งเอ้ยบ่แม่นอุบลไอ อุดร เนี่ยผมทาทาชมคันนี้ได้เลยเนี่ย แบบกระจกดิเนี่ย
เออเดี๋ยว
ว้า
จกมันบ่มีขาย
คือบ่ใส่แบบนี้รถ
ไม่ได้เตียงหัวเลยว่ะ
แอนเช่ไปอีกแบบด้วยนะ
ว่าว่าก็ผู้การว่าเอาเอาไว้แต่จะรักว่าจะห้อยกระสุนปืนเต็มนายเยอะเลย
เออตอนนั้นตี เท่ไปอีกแบบมาขึ้นแล้วคันนี้นะฮะ เริ่มลงมือแล้ว คันนี้บอบอใส่เพิ่นบ่
รอท่านใส่
โอ้โหไปซื้อใส่นี่อันนี้นะ
ไป
นี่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 เอาไฟหลังค่าเห็นบ่เนี่ย
ของเก่ามันดี
นี่เนี่ย ยังมีบ่ของเก่า
อันนี้ไปกึ่งไม้ได้นี่
เป็นไม้เห็นบ่
แม่นแม่น
ไม้ไปกึ่งไม้
แม่น
โอ้โห เก็บรายละเอียด ทุก
ทุกเม็ด
ทุกเม็ดเลย เอาทาง ทางเล็กทางน้ำมันมีบ่นั่น
นี่มีถังน้ำมัน
คือน้อยแท้ ขาคือเงา
ขอพระนี่แล้วท่านแต่งแล้วต้องแต่งขา
<laughs> ทางละโอ้ นี่ครับมาดูคันนี้ กระจังไม่ใส่กระจัง
สั่งพระท่านได้มา
กระจังยังบ่มา
ตัวนั้นใส่ขั้นคนตัวนั้น
อ๋อ
ใส่ขั้นคนตัวนี้พระท่านได้มา
โอ้กระจังหน้าใหญ่เลยนี่
จรวดใส่กันเนาะใส่จรวดพระท่านได้ใส่เลย
ฮะ จรวดซื้อมาแล้วอ่ะ
มาแล้วจรวดพระท่านได้ใส่
โอ้ คัดบ่นี่
ตัวนี้ตัวนี้ของไม่ครับ
ของใหม่ป่ะบ่นึกว่าคัดมีขายอยู่ตินี่
เนี่ย นายเราไม่ใส่บุหรี่
บ่ อ๋อ
ของมาม่ามันใส่ขั้นคนจรวดไม่ใส่
นี่ฮะกระจกคันนี้ครับ
จรวดมันไปอยู่
ดูครับหมวก เก็บรายละเอียดยัง เก็บรายละเอียดให้คงเดิมครับ
จรวดสี่กิโลเลยนี่
ใส่
เนี่ย
สี่กิโล
สี่กิโลนี่
จักบาทนี่
เราไปสั่งมาจาก
บาท
ราชภัฏกาฬสินธุ์สี่กิโลเต็มเปี้ยเลย
โอ้
อันนี้คือคือ
ผู้ใดเฮ็ดขายตะกั่วแล้วมันเป็นกั่วแล้วเนาะ
เล็กครับเล็ก
เล็กบ่
เครื่องเลย
เล็กเชื่อมแต่งเอาเลยติ
อ่า
โอ้ใส่อย่างสั้นดิ เท่เท่เท่ไปอีกแบบ
คันนั้นจะเป็นมาก
ขนาดเป็นมามาย่องเลย
ส่วนนั้นเป็นรถฟอโก้บ่ รถฟอโก้บ่
ดอทบอกให้เคิน
รถดอดบ่
ครับ
อ๋อดอดหาร้อย
ดอทห้าร้อยซีรีส์ห้าร้อย
เออยังเหลืออยู่เนาะ
นี่ครับคันนี้ครับ คันที่สองเสร็จแล้วนะครับคันนี้ นะฮะเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ ชาวนครพนมครับ
มันจะมากสภาพเมา
เดี๋ยวเจอกันครับ อีกสามคันอันนั้นรอรอไปพร้อมกันเบิดเลยบ่
ไปก่อนสองคันครับ
ไปก่อนสองคัน มีรถนำหน้าขบวนมานี่
ของนี่เนี่ย
ต้องมีอะไรเนาะ
เออรถผ่านเนาะ
ระดับผู้การแล้ว
เอาไปส่งใส่ครับ
นครพนม
อ๋อ
รถผู้การผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์แต่เพิ่นเป็นคนนครพนม
ก็
อ๋อ
ครับ
ก็ระบบไฟฟ้าว่าจะเสียบไฟฟ้าพร้อมไหม
ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบ
แม่นครับ
โอ้โห
ไฟบ้านเสียบปลั๊กจุ๊บเข้าไปเลยเสียบไฟบ้านเลย
อือหือ
ภายใน
หาบางอย่างเลยครับ
โอ้ผมมีแหละครับ
ไม่มีแล้วครับ
แต่ว่าอยู่อยู่เครื่องในเหลืออยู่ตัวหนึ่งเขาบ่ขาย
มันมีอยู่แถวอุบลอยู่อำเภอ
ผมมีรถโง่เนี่ยอยู่ร้านเราเนี่ยคันหนึ่งไหมคันเขียวขายไป คันเขียวห้อง
เขียว อันเขียวอะไร
คันเขียวจอดอยู่ในบ้านแหม
หัวยาวน่ะยังยังแต่มันบ่แม่นรถบัสมันเป็นรถอันนั้นเลยซื้อ
เออ เออคัน
มันเป็นรถหกล้อ
ผมก็ ใส่ตัวถังสิตัวเนาะ
ใส่ตัวถังไว้ซี่ก็ได้อยู่คันนะเป็นตาเฮ็ดอยู่ตัวนะ
ไปหาแต่หรอ
ฮะ
ไปหาแต่ละตัวทางสิ
ถังเขาก็ต่อถังไว้
สร้างขึ้นใหม่เลยครับ
โอ้โห
เอ้ยมักแบบเลย
สร้างก็ซื้อรถบัสมาใส่อีกคันหนึ่งมีอยู่คันหนึ่งนะบักงามเลยคันของผมนะปีกนกเด้ โตโยต้าปีกนกเออปีกแมงขับ
เป็นที่แม่กระเตาเลยล่ะ
ฝากระโปรงปีกแมงขับอ่ะ
โค้งๆ
อ๋อ
เป็นกระเตาเลย
<laughs> เออแมงเต่า
ตัวที่ตึก
เออ
มันกี่ตึก
ครับ
ตัวน้ำคือมันคือเนื้อน้ำมันน่ะ น้ำแบบนี้
มีอยู่คันหนึ่งซื้อคันนั้นมาแต่ชัยภูมิ
เออ
คันนะหนองบัวแดง
แล่นจวดแค่ละขั้นน่ะ
แล่นได้
บ่ได้มาเฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
มาคือเขาเขามาใส่ตัวถังเขาก็ตั้งตัวถังขึ้นแบบนี้แหละ
แปดหมื่นห้าคันนะ ผมมีทะเบียน
มีทะเบียน
ครับ
แล่นได้เลยครับ มาหอดเข้า
มันมีมันมีจังหวะกระซี่ป่ะครับ
หัวคัดซี่ครับ
มีหัวที่ส่วนที่ได้
ครับ แม่นครับคือรถห้างนี่แหละไม่ <laughs> ออกคือออกศูนย์นี่แหละมีแต่หัวคัดซี่
มันคือรถห้างแต่ว่ามันแล่นจวดๆอยู่ผมเห็นเราแล่นจวดจวดเหมือนเราลองรถ
อ่า <laughs> โอ้โห ซิลิโคนตัวนี้หมวกยาวเลย สีเหลืองครับคันนี้เหลืองคาดน้ำเงินนะฮะ อันนี้นะครับ ช่วงล่างจะไม่ได้พ่นสีนะครับ เน้นภายนอกนี่ฮะหัวยาว มันจะหักนะครับหักรุ่นนี้มันจะ หัวหน้ามันจะกระเชิดนะครับเหมือนมันคัสซีหักมันจะดูเหมือนคัสซีหักนะครับแต่มันไม่ใช่ครับเป็นทรงของมันนะครับ โอ้กระจกบานนี้แตกครับ ดูท้ายครับ นี่มีบันไดขึ้นด้วยครับ โอ้โหคันมาเริ่มเริ่มเลย ตัวนี้ติดซิลิโคนครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งคันนะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับ วินเทจวินเทจ ไปนครพนมนะครับสามคันนี้นะฮะ นี่ฮะ คันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวช่างพงจะโทรหาผมนะครับ
ที่เอาที่เขาได้
นะฮะคันนี้
ที่ไปฮอดเครื่องบ้านเลย
เดี๋ยวลอง สวยครับคันนี้มีบันไดทำบันไดไต่ขึ้นด้วยครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ชมบรรยากาศ ร้านอาหารครับร้านอาหาร นครพนมโอ้โหติดโคมไฟ นี่ฮะถังน้ำมันอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้ยังขี่ไม่ได้ครับคันนี้ยังขี่ไม่ได้ คันนี้ยังบ่ได้ขี่ขี่ยังบ่ได้เนาะ
ครับ
ยังบ่ได้ต่อน้ำมันต่อยัง
ได้แล้วได้แล้ว เฮ็ดนี่ก็ชี้ได้แล้วล่ะ
เบาะเบาะบ่ได้ใส่เห็นบ่ตัวนี้
บ่ได้ใส่
หน้าต่างบ่ได้ใส่
เดินทางไป แค่นี้
พื้นครับ นี่ซ่อมพื้น เนี่ยเห็ดปลุกใหม่ ใส่เกียร์ ไฟสองร้อยครับเดินไฟเดินไฟใส่สิบะ ท้ายครับ ภายในก็จะเรียบหน่อยครับ เก็บ
ไปตรงนี้
อ้าวโหระบบ safety แล้วครับ
ค่าเดี๋ยวได้
ท่านเสียบไฟบ่ติดดอก
โคมไฟสามสีบ่เนี่ย นะฮะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาคอยชม
ระบบไฟฟ้าเรียบร้อย
ตัวนี้หนักกว่าเพื่อน
ถึงบ้านเสียบปลั๊กไฟตึ๊บจับเรียบร้อย
เพื่อนร้านอาหารแล้วเนาะนี่เนาะ
สวยงาม
แต่ว่าก็ใส่บ่ใส่บ่ไปเบิดอยู่ดอก
ฮะ บ่เอาบ่ใส่น้ำบ่
มันอยู่กับตอนเอา
บ่ใส่ทำท่าใส่ที่สุด
แต่คันนี้แล้วอาการหนักกว่าเพื่อน
เนี่ยท่านี่อาการหนักอยู่
อันนี้ยักเดือน ปีใหม่ได้เมื่อบ่
เมียไม่ได้เมีย
ไอ้กระจังยังนี่
ของท่านพุ่นของ กี่แปด
โอ้ตัวนั้น ตัวนั้นแปลงหน้าเรียบร้อยแล้วตัวนั้นแล้วทำสีกระจกด้วยนะ
ทางที่มีผู้เดียวจะไปเข็นไปขั้นใดเนี่ย
คันนั้น
สองขั้นสาม
<laughs> ดอดดอดดอดเดี๋ยวมาคอยชมครับ คันนี้
ตรงภายในขั้นนี้สวยงามบ่
ตัวนี้เป็นไม้อยู่ไหนนะ
ทั่วไม่เหมือน
ไม้ ไม้อยู่ประมาณหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมั้ง
ห้าเดือน
ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าพื้นก็เป็นไม้
มึงตอนทำกับหลังทำเราเป็นแบบไหน
นี่ครับ นี่ครับเป็นไม้หมดนะครับ เครื่อง เค เอ็ม ฮิโน่ฮิโน่ครับตัวนี้ มาเดี๋ยวคอยติดตามชมครับ คันนี้นะครับ ก่อนปีใหม่แน่นอน
ถ้าตอน
นะครับ
ตอนประท่านเฮ็ดกับตอนเฮ็ดแล้วตัว
เฮ็ดเกินประเทศนอกหรอบ่ โอ้
คือเขาโฆษณาซุ่ม
ซุ้มใหม่เขามาเอ่อรีโนเวทหรอบ่
เขามาเฮ็ด เออ
ป้า เป็นปีมาถ่ายคลิปคลิปเดียวเป็นใช้เวลาปีหนึ่งวะ เห็นบ่
นี่บ่โดนนี่บ่โดนบ่โดนนี่มาเดี๋ยวมาเฮ็ดอีหลีแล้วก็บ่โดนดอก
ซุ้มเขาเฮ็ดคลิปแบบนั้นมัน
ภาพ
มันเขาเฮ็ดแป๊บเดียว มันบ่คือรถกระบะเนาะ
เออ
เอารถกระบะรถอันนั้นมาเฮ็ดเนาะซุ้มนะ
ตัดต่ออีกทีนึงคือเขาล่ะ
อืม แต่อันนี้โอ้รถอันนี้มัน ว่าถ้ามันมีคนเฮ็ด นำนำอีหลีมันก็เร็ว
แม่น
อันนี้เขาก็ถ้ามันมีงานเล็กๆน้อยๆเขาก็กระโดดใส่ตัวอื่นก่อนเนาะ
ใช้งานนั่นงานนี้เนี่ย
แม่น
ตอนนี้คนขึ้นแล้วกระโดดใส่ขั้นพุ่นอีก
ธรรมดา พูดนะ ข้างหน้าก็กองอยู่พี่เนาะกว่าจะขึ้นได้
ผมความแล้ว สภาพเล็ก เล็กนอกเล็กยี
ฮะ
เหลืองปุ๊บ
เหลืองอันนี้อันนะไอ้สียังเนี่ย
ที่นี่สงสัยจะเป็นสี เขียวมรกต
เขียว ส้มเหลืองเขียว
ปานไฟแดงนะ
<laughs>
เขาถอนว่ามาทำกันว่าแม่นติ
ไป
ผู้นั้นแหละ
หมดแล้ว มาใส่แล้ว
แล้วมาถ่ายรูปรถ
เออหมอมันมาใส่แล้ว
แล้วมันสะดุดตาแล้วมันถ่ายรูปรถ
อืมเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มีความคิดละ เดี๋ยวมันก็ไปซื้อรถน้ำข่อย มาเฮ็ด
อ๋อจังหวะโฆษณาขั้นเขียวเนี่ย
คันเขียวมันก็บ่ยากเด้มันมีตู้อยู่เด้ตู้รถบัสอยู่เด้
เออ
เขาก็มา เอาหัวออกกันวะเอาหลังคาออกเอาเอา
ตัดใส่เลย
ตู้รถบัสมาใส่ตัดใส่ว่างใส่เลยเนาะ
อันนี้สันๆ
หกเมตรแปดเมตร
อันสันๆนี่ใส่กันได้เลย
งาน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตัวนั้นทั้งหายากเลยอ่ะค่อย
มาเลยรถเลย
ค่อยจะเอามาเฮ็ดว่าวะ
เฮ็ดภาษีไม่ต้องใช้บอลนี่
เฮ็ดขายว่าวะ
เอาไปจอดไปทั้งหน้านี่เรียบร้อยเลยเหรอเจ้า
ห้าแสน
ขี่มือไว้กูแล้ว ที่เฝ้าครับเจ้านั้นว่าจะให้หลายคนนี้ก็คือ
แม่นอยู่ นี่ทำบ่แม่นน้อยๆเด้นี่แต่ละคันนี่ สามคันนี่เขาว่ามันล้านห้าเลยได้เฮ็ดอยู่นี่
ประมาณนั้น
สามคันเนี่ยเพราะว่าแกซื้อมาก็แห่ล้านเลยเด้หกแสน
เจ็ดแสน
เออเจ็ดแสนล่ะสามคัน แล้วมาเฮ็ดเนี่ย ค่าสร้างก็เบิกไปสองแสนแล้ววะ เออ ว่ามันบ่แม่นว่าอันนั้นเนาะเพราะว่ารถ มาแต่ละคันเนี่ยล้อก็บ่มีเฟืองท้ายก็บ่มีคันหน้าอิหยังก็บ่มีเครื่องก็บ่มีเด้
ยางก็ต้องมาหาซื้อไม้ซื้อยางซื้อกระทะไม้
เออยางก็ต้องมาซื้อใส่ใหม่แกทำ
ซื้อซ่า
อืม
มันก็สิอยู่ประมาณนั้นล่ะซื้อ
แค่เอาโค้งเลยซื้อเนาะ
แต่ว่ากันน้องเอ็ดภายในนี่คือคือเป็นแบบมันสะอาดตาผมว่า
แม่น
เป็นสะอาดตา
มันเหลียวเข้าไปมันเขียวมันงามอะ
เออเขียวงาม
มันสีเขียวเขียวอ่อน
ที่เรียกว่าเจ็ดสองสีมันสีไทยสีไทยโอ้สกปรกปวด
เขียวโกเบ อืม
บ่บ่อย สีเขียวนี่มันแจ้งเลยนั่นขึ้นนี่เปิดไฟนี่
ตัวนั้นงามเลย
แจ้งหมดเลย เอาเฮ็ดดี
ปีใหม่ นะฮะแล้วโควิดพอดีได้เปิดร้านอาหารพอดีได้นี่
ความเลย
อืม
กินที่ใส่ก็ได้กินเคลื่อนที่ไปเลย
บ่มีเงินบ่ก็ อย่างเดียวบ่ได้ต้องใจมักนำแล้ว รถพวกนี้
ถ่ายรูปให้มันก็ได้
กลางคืนก็เปิดไฟซะเนาะโอ้สวย
ขั้นสีมัน
เอาไปจอดริมในแม่น้ำโขงมาเนี่ย
ขั้นนี้มันสีงามเนาะจอดหันหัวมาข้างนอกเรียงกันไปสามขั้นนี้เลย
งาน ถ้าไปจอดก็ไปอีกประมาณ จอดซื้อๆก็น่าจะได้อยู่ประมาณสามสิบปี
โอ้โหตัวนั้น
ได้โดนก็หันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าบ่ได้แล่นเนาะ
ตัวนั้น มันบ่ได้ถูกทั้ง
โอ้ ได้ฮอตหลานมาตัวนี้ลูกเรียนไม่ได้ได้เบิ่งเลยเด่น
ตายปลา ตายปลาตายแล้วตายอีก
งาน ผูกนะครับ ผูกการนะครับ
ธรรมดามันก็อยู่ รถคันหนึ่งอายุมันก็อยู่แปดสิบเก้าสิบปี
อืม ไป ไปก่อนนะ ไปส่งรถเขาเนี่ยไปอุดร เอ้ยหนองคาย สิไปหนองคาย ก็เลยผ่านมา รถตักคันนี้บ่ขายว่ารถแทรกเตอร์ ผู้ใดมาทิมไว้นี่
เจ้าของอยู่ไสบุแล้วหญ้าบวมมันอยู่หั่นล่ะ
<laughs> เล็กกำลังขึ้นนี่ นะฮะรถแบบนี้มัน ไปทำงานไหนถ้าเสียนู่นก็จะลืมหมดแหละเจ้าของ แคชแคชแคช อยู่ใส่เจ้าของนะตามหาเจ้าของอันนี้ครับผมอยากซื้อครับ พอได้ตัดเศษเหล็กนี่เหล็กกำลังขึ้นนี่ โลสิบห้าสิบหกบาทแล้วนี่ ขายไหมเนี่ยสามหมื่น ขึ้นรถบ่ท่านนะครับ ให้เขาสามหมื่น <laughs> ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นะเดี๋ยวคอยไปติดตามชมตอนต่อไปครับเดี๋ยววันนี้นะฮะก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไร <laughs> คลิปนี้เกือบหมดคลิปครับ ของแท้มาแล้ว คลิปไหนไม่มีเสียงโทรศัพท์เป็นไปไม่ได้นะฮะไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ